Clockwork ดีกว่า NIMA 029 ครับ สืบสวนยาวๆ แรงอินกด 5 มันจะเจอห้องไหมเจอ แต่ว่าต้องแรงไม่สูงมากนะ เต้ขอรหัสหนังที่ดูไปล่าสุดหน่อย มันไม่เป็นรหัสแต่ดิพี่ ผมจะไปเปิดแล้วจินตนาการตอนเต้กำลังดำน่าจะเสียวสุดๆอุ้ยพี่อุ๋งพี่อุ๋งเดี๋ยวนี้ยังเล่นเอาเบียนอยู่ไหม
I'm more than a bit tightly wound. Closing in.
The time for preparation is short. Use it wisely.
My gears
เล่นครับตลอดไปอยู่กิวไหนพี่ คุณพร้าวขายวิญญาณให้ชาวจีนแล้ว ซีซั่นหน้าติดสัญญายัดแร่เป็นเรื่องเป็นราวเลยเหรอ สยามไม่มีแล้วนะ แจมที่พี่มาโคตรหาแว่นชกทุกคนเงียบทั้งตี้ แรกๆไอ้แว่นขำหลังๆไอ้แค่ไอ้แว่นตึงอะดิทำไมต้อง login ใหม่ทุกวันอะไรมือถือผมแจ้งเข้าไปแล้วครับ
The turtle wins the race.
นั่นแกวาดกูด้วย
Gear up. Attack up.
อุ้ย แล้วมึงมี skill นี้ได้ยังไงวะ กูงงมาก
I'm mechanically reclined.
เอ้า ไม่ใช่มัน up skill 3มาเหรอวะ
Aha! In gear.
หลบไปดิ ลบ นั่น แล้วกูโดน แล้วกูเครียด อย่าร้อย
Aha!
ฆ่ามัน คุ้ม
Oh, our fates were woven from the first. Gear up.
งงเลยทีนี้
Armor power. My gears turn.
ดีแล้วกันเดี๋ยวกูเวล3มึงตึงเลยกูบอกให้
Wow. Ho! Closing in.
ที่ตันทำไมวะ
Yes. I run like a clock.
ตีดิ เร็ว
A traipse for a trap. Ho! Spring my trap.
โอ้โหยัดแม่โดนเฟีย
I'm under attack.
ไอ้เฮียทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จสักอย่าง
Yeah. Closing in. I run like a clock. Rattle and roll.
Killing spree! Double kill! The enemy attacks your bottom tower.
I'm well oiled. Armor power. Yes.
这他妈怎么被勾的？我操！那你不在这。
I'm under attack. Up close and personal.
Middle tower faces a terrible test. Radiant's
I run like a clock.
has been killed. Tower is under attack.
ฆ่ามัน เฮียซาโตรุกูไม่ไหวเลยนี่หว่า
Your middle tower is defending itself.
I'm still under warranty.
ไปไปไป
<laughs> The trap is
วิ่งชนกง
The enemy took your middle tower.
A little advice. Stay dead.
โอ้ เฮียบวกเฮียอะไรกันขนาดเนี้ย
A fine adjustment.
Your top tower is under attack.
Gear up.
Go along. Follow me.
Against the rising tide.
Mash your gear.
เฮียกูฟาดอันนี้ไม่โดนเลยว่ะ ทำไงดีวะ
Now you must decide. Your top tower has been overcome.
เฮียนี้12 นาทีไม่มีอาร์มเล็ตด้วยซ้ำ
Be the next to fall. Fortified their structures against
ไอ้สัตว์ ลงมาดิ
What are you doing? Spring my trap. Yes.
ผมมาครับอาเปียก ดีว่ะชื่ออ่านง่ายเลยทีนี้ ชม แล้วเขาเป็นเฮียอะไรเขาไม่ซื้อของไอ้เฮียเซ็นตรงเซ็นที่เลยอะไอ้เฮียมึงเป็นอะไรไอ้คนจีน
My
ไปไหนได้สัตว์ฆ่าเพื่อนกูเสร็จแล้วมึงจะไปไหน
I run like a clock.
เอเดฟรวยจัดไม่เป็นไรมันไม่มีแบ็คคิงนี่
Yes. Spring forward.
แม่มึงวิธี
You're stealing your iron. A fine adjustment.
Look to your top tower.
I'm well oiled.
The enemy's middle tower has been destroyed.
My gears turn.
<laughs> บอกให้ฟังหลบดีเตะไม่โดนฝึกอยู่ฝึกอยู่สัตว์เอ้ยอยากเตะมันแม่นว่ะเล่นแบบเตะปากพวกมึงดีกว่าไอ้เหี้ยช่องแชทเนี่ยกูดูทรงละ not you you by you เตะถึงเหรอกูก็ทำให้พวกมึงล้มแล้วกูก็เตะปากมึงต่อมึงจะทำไมอ่ะแล้วกูก็ช้อนมึงขึ้นมา เพื่อนตาย
I close the distance.
แม่งไปบวกยังไงไม่ไหววะ
Boom, there it goes. The turtle
ทีมกูจะไหวเปล่าวะไอ้เหี้ยแนท20 นาที20 นาทียังไม่มีเรเดียนเลยเปรต อุ้ยอ้าว
I'm under attack.
ไม่จ่ายสัก skill เลยไม่คาถาลอยไม่ ulti ไม่เหี้ยอะไรเลยอยากต่อยหน้าแม่งว่ะ น่าจะบวกครับ buyback ดิเฮีย
Me, wait me. You don't fight first, okay? Let me go.
ไม่เล่น มีเมล็ดที่อะไรงั้นอ่ะ สวย มันไม่จ่าย skill เหี้ยเลยดาวิโลไอสัตว์ขอให้เจริญเจริญนะไอเวน แล้วมึงจะบล็อกทางกูอีกนานไหมล่ะอีฮี
Bottom tower is under attack.
Oil. I'm under attack. Rock it on. I close the distance. My gears turn.
Your bottom tower is under attack.
Boom, there it goes.
ไอ้เหี้ยแน่
Go close, you can ulti. Why are you running? Dark pillow.
ตาย
The gears are in motion. Spring my trap. Polish my armor in your
Dire's
I call in
has been killed.
Practice makes perfect.
ตายกูตาย เดี๋ยวฟักจัด
Prepare for repairs.
You die back.
The turtle wins the race.
ตัดมั่วไปหมดทีนี้ กินมากนะไอสัตว์
Good.
No, sure. No. Panda has ulti. Panda,
No.
not here.
กูต้องออกอะไรต่อวะกันนี่หมอ
Ten-man battle plan.
Coming, coming, coming.
Coming.
Up close and personal.
Still give me. I need this.
Take it, bro.
Yeah. Rattle and roll. Do it with flair. Immortality. Trip trap.
Buy back. Buy back. We can fight.
Bring my trap. And it's off.
ดูดีไม่กดโดนเฮก แพ้กูบอกเลย
Armor power. How's it going? Isn't it? Rock it on. I'm well oiled.
那么怎么溜出去了？还有一个护城
มึงรอดไปได้ยังไงวะ
A fine adjustment. And coming. Boom, there it goes. I do it with flair. Yes.
อาทาลอยต้องเข้าว่ะเพื่อนกูพูดจริง
我跟不上你啊！
Players here. Coin for me.
我屠夫，我操！我错了，现在屠夫。
Rock it on. I'll talk your ear. Spring forward. Armor power.
小狗，你妈！万一我他妈被勾，我操！
Out, just out, out.
ไปบ้างไอ้เหี้ยมึงออกงั้นกูออกได้โอ้โหออกไม่ได้ มึงช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์10 20 30 40
有病我操！
ต้องมานั่งพิมพ์บอกว่าต้องออกอะไรบ้างบอกแล้วฉาดบินหนีเลยโอเคโอเคกูออกก็ได้เดี๋ยวกูฟาร์มตังค์แป๊บนึง มึงเลิกสิ่งกูทีไอ้เหี้ยกูจะเข้าจังหวะสอง
啊，一个人我有羊。
You're mine. I'm under attack. Boom, there it goes. Incoming. Homing in. And it's off. Mm-hmm. Homing in.
เฮ้ยเหี้ย มันต้องมีอะไรมาขัดขวางกูตลอดอะ เอา
No.
มาดิ ไอ้สัตว์
No ulti, no ulti on SF. Other, no ulti.
TPR
I close the distance. Rock it on.
ไม่ทัน
Soon SF will ulti, guys, soon.
เออ ไอสัตว์เลสโคตรแรง อุ้ยอุ้ย อุ้ย
Go inside SF, go inside SF.
อุ้ยสิงรถไหม หรืองานมันวิ่งรออันตีเปล่าโอ้ชุบแม่
Nice, motherfucker, nice.
มาเตอร์ฟักเกอร์เฮียอะไร เอ้าไอ้เหี้ยอย่างควายไอ้เดฟ เฮียแหนกเท่เลยลิงเก้นเลยเพื่อน ป้องกัน debuff เมื่ออยู่ใน power cog น่าจะดีกว่า กูไม่ต้องหัวกระตุกใกล้ๆหรอก แค่เอาชีวิตตัวเองให้รอดก็พอ การมีของกูมันก็อันตรายแล้วเว้ยกูได้แบ็คอ่านก่อน ฮุกจะมีรัศมี stun ระยะเวลา stun เพิ่มขึ้น เดสโมก top
An ephemeral masterpiece.
เฮ้ย เดสโมก top แล้วอีเหี้ย
Adjustment.
มึงจะไปทำไมกูไม่เข้าใจกูทำ vision ขนาดนี้ ไอ้เหี้ย
Forward. Homing in.
Give me give me พวกมันน่าจะเอาไปแล้วมั้ง
A fine adjustment.
Is now
Closing in.
无福能打吗？
มึงไปไหนละไอ้เสิงจังเลยเฮียนี่
Bring players here.
ไปไหนล่ะไอ้เฮียมานี่มึงอะ
Did you come do it with flair? I'm well oiled.
มาดิควรเลยครับ อู้ เฮ้ย buyback buyback โอ้โหใส่ต่อ ได้อยู่
那个什么没
อ๋อสูสิดึง
BKB 了。
Rattle and roll.
เอ้ยวิเวอร์วิเวอร์
River, river.
เกมอะไรเฮีย
ไอ้เหี้ยเกมจะจบแล้วสินะ
ไม่ใช่ศูนย์ดำเนี้ยตัดไกลไม่รู้เสียงมันแปลกๆ
ไปกูไปที
Patient, we can win.
เอ้ากูได้
Kill the NV, kill the NV.
เอาไอ้เฮียแล้วกูได้มึงไง
中路线清一下，我们推了。
Your middle tower is under attack.
Patient, patient.
อะไรชั้นๆวะ
I am a can of whoop ass.
โอ้โหเฮียไม่น่ากระเด็นมันเลยวะ
Enemy's middle barracks has fallen.
The enemy's middle barracks crumbles. Radiant structures are fortified.
เอ้ย banner banner banner
เปิดแล้ว กูเปิด มาดิไอ้สัตว์ เราแพ้
No buyback, guys. I don't have buyback. Don't.
กูเป็นไก่อยู่ข้างบน มาแบ็คมาสอง
Fuck, how you die?
เฮียเอฟยัดแม่อาบิซอลวิ่งมาเพื่อที่จะปลดลิงเคนแต่กูยอมใจมึงเลยเฮียสาย solo queue
And it's off. Do it with flair. Rattle and roll.
กด Black King Bar ไปแล้วด้วย ข้างในใส่กระจก เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย ไอ้สัตว์โคตรแรง เรียบร้อยไอ้เหี้ย เหี้ยนี่ตีสู้มด แพ้ ชัวร์
Open the door.
ไอ้เหี้ย กูโดนมดยิงแบบลูดตายหาไปเลยอะวิ่งชนยิงอีก
เอ้ยสลัดอ่ะสลัดอ่ะพิกบี้พิกบี้
Watch, watch, watch me. Watch.
โอ้ยมึงก็ฮุกแม่นจังไอ้สัตว์ ไม่มีภาพ เอฟกูก็ solo queue เมื่อกี้
You thought you had me, didn't you?
อ่อนจัดไอ้เหี้ย
Your bottom tower is under attack. Your bottom tower has
ไม่ใช่ไม่ไหวเอาราชามุดมันฆ่าใครไม่ได้เลย
Your bottom barracks has
ไอ้เหี้ย
Your middle tower has fallen.
อ่อนชิบหาย
Bottom barracks has fallen. Your middle tower
มันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องฆ่าใครก่อนในไฟอ่ะมึงเข้าใจปะ คือแบบอ่อนจัดอ่ะ กูเป็นตัวคอกูแบกไปแล้วเกมนี้ ไม่ตัวคอมันเล่นแบกไม่เป็นเกมเมื่อกี้ ยังไม่มา